Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยนต์อีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวรถกระแสที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่ากระแสรถยนต์ อี วี เนี่ยเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยค่อนข้างสูงนะครับจันทบุรีเองไทยยางยนต์ก็มีรถ อี วี เข้ามาให้เรา set up ช่วงล่างหลายรุ่นหลายๆคันนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla ไม่ว่าจะเป็น บี วาย ดี นะครับซึ่งคันนี้ บี วาย ดี Dolphin นะครับ เมื่อใช้เดิมๆจะรู้สึกการเข้าโค้งเวลาขับในความเร็วสูงเนี่ยจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมีการโคลงตัวเพราะว่าด้วยภาระโหลดของแบตเตอรี่ในรถไฟฟ้าเนี่ยภาระโหลดค่อนข้างมากนะครับและการดีไซน์โช้คอัพหรือคอยล์สปริงจากโรงงานประกอบรถยนต์เนี่ยไม่เพียงพอกับสมรรถนะในความต้องการของผู้ใช้รถยนต์นะฮะที่เป็นผู้ขับรถยนต์ที่ค่อนข้างเร็วนะครับ set up ช่วงล่างเลยทางไทยยนต์ก็ลงชุดช่วงล่างเป็นของ Profender Fit นะครับซึ่ง feeling การนั่งตอบโจทย์แน่นอนปรับความนิ่มแข็งได้หลากหลายระดับตามความต้องการของเจ้าของรถเลยนะครับ ก็เป็นคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้รับชมกัน ท่านใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากไทยยางยนต์วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ